สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์เดชสดิษฐ์พงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันศุกร์ที่ 9 เมษายนนะครับศุกร์ก่อนที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ที่ผมตั้งใจจะพูดถึงนะครับก็คือราคาหุ้นลงควรทยอยซื้อหรือรอก่อนนะครับซึ่งหัวข้อในศุกร์นี้จริงๆแล้วนะครับก็เป็นต่อเนื่องจากศุกร์ที่แล้วเราพูดถึงว่าหุ้นขึ้นเนี่ยเราควรขายหรือว่าซื้อเพิ่มใช่ไหม แล้วบังเอิญว่าสัปดาห์นี้ปรากฏว่าเซ็ตเนี่ยพักฐานแล้วถ้าเราพูดถึงเซ็ต50นะหุ้นขนาดใหญ่นะครับจากทฤษฎีดาวตอนนี้ ต้องบอกว่าก็คือว่าเขาทำ high เนี่ยต่ำลงถูกไหมครับ ตรงนี้เลยนะให้สังเกตว่าเขาทำ high ต่ำลงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ทำ low เนี่ยต่ำลงด้วย ก็หมายความว่าตอนนี้สถานการณ์เซ็ตนะครับถ้าเราพูดถึงเซ็ต50นะเซ็ตขนาดใหญ่นะอยู่ในช่วงแนวโน้มเขาเรียกว่าพักฐานแล้วล่ะ และในกราฟ60นาทีก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับไม่สามารถ rebound แล้วเกิด high ใหม่ที่สูงเกิน high สี่เหลี่ยมนี้ได้นะครับก็จะมองว่ายังอยู่ในช่วงแนวโน้มขาลงเซ็ตยังจะ พักฐานต่อ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นเหตุที่มาของหัวข้อว่าเอ้ยลงเนี่ยเราควรจะ ซื้อหรือรอก่อนดีนะซึ่งความรู้ที่เราเพิ่มเติมอัปเดตต่อจากสัปดาห์ที่แล้วถ้าเราพูดถึงหลักการตัดสินใจเนี่ยเราก็บอกว่าเวลาเราจะเพิ่มพอร์ตหรือลดพอร์ตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพิจารณาว่าสถานการณ์นี้มันคุ้มความเสี่ยงมากขึ้นเราก็ลงทุนเพิ่มถูกไหมคุ้มความเสี่ยงน้อยลง นะครับเราก็ลงทุนลดลงนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ย นักลงทุนแต่ละประเภทแต่ละลงทุนเนี่ย นะครับเขาจะ มีปัจจัยในการแปรผลเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนเหมือนที่เราอ่านเราจะผมเห็นคนที่เล่นกราฟเทคนิคประสบความสำเร็จก็ดีคนที่เล่นเป็น VI ประสบความสำเร็จก็ดี คนที่คืออย่างนี้วิธีการลงทุนเทคนิคการลงทุนเนี่ยมันหลากหลายมากแต่ละคนเนี่ยมี ผมเชื่อว่าเกือบทุกแนวทางมีคนที่ประสบความสำเร็จหมดแหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาเจอหลักการหรือวิธีการเทรดที่มันเหมาะสมกับตัวเขาแล้วมันสอดคล้องกับธรรมชาติไหมถ้ามันผ่านทั้งสองอย่างเนี่ยเขาก็โอเคหมด คราวนี้ แล้ว หลักการวันนี้ที่สำคัญก็คือแล้วเราจะมีหลักการอะไรในการควบคุมว่าเราควรจะลงมือทำหรือไม่ควรลงมือทำอะไรเนี่ยในการเสี่ยงบนความไม่แน่นอนนะคือการลงทุนมันยากตรงนี้ตรงที่ว่าไอ้เวลาเราลงทุนผิดแล้วขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า process เราผิดนะ และมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นวิธีการที่ผิดพลาดถ้าเราดูไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ดีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ดีทุกคนเนี่ยลงทุนแล้วผิดพลาด อยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วเขาได้กำไรมากกว่าขาดทุนเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้อง ก้าว ข้ามความผิดพลาดและอยู่กับความผิดพลาดให้ได้ตลอดชีวิตอ่ะ มันถึงจะลงทุนเป็นอาชีพได้จริงๆนะ คราวนี้ในกระบวนการนี้ในหลักการนี้เราทำยังไงนะครับปกติแล้วเราจะใช้กระบวนการเลือกซื้อถือขายที่แน่นอนตายตัวก็คือว่า คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องมี process ที่แน่นอนตายตัวเนี่ยในการเลือกซื้อถือขายเพราะว่าหนึ่งเลยเราต้องการแยกแยะระหว่างความรู้สึกกับความรู้ที่นำมาใช้งานออกจากกันก่อน โดยธรรมชาติเนี่ย มันยากตรงที่ว่าในทุกๆขณะที่เราลงทุนเนี่ยในทุกๆวันที่เราลงทุนนะครับมันจะมีทั้งข้อมูลที่บอกว่าให้ซื้อและข้อมูลที่บอกว่าให้ขายเกิดขึ้นทุกวัน ความรู้ก็เช่นเดียวกันในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งความรู้ที่บอกให้ซื้อและความรู้ที่บอกให้ขายเนี่ย เกิดขึ้นพร้อมกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ความรู้สึกนำเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าเช่น เวลาคุณอยากจะซื้อหุ้นอะไรสักตัวหนึ่งหรืออยากลงทุนอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเอาเหตุผล ฝั่งซื้อเนี่ยมาสนับสนุนตัวเองพอคุณอยากขายคุณก็เอาเหตุผลหรือความรู้ที่บอกว่าขายมาสนับสนุนตัวเองผมว่าคล้ายๆคนที่บางครั้งเราอยากซื้อของอะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่บนหลักการหรอกจริงๆแล้วเราอยู่บน feeling ก็คือว่าเราอยากซื้อของเราก็แค่อยากซื้อของเราก็หาเหตุผลอะไรก็ได้มา support ให้เราซื้อของ ถ้าเราอยากขายของเราก็แค่หาเหตุผลอะไรก็ได้มา support ให้เรา ขายของซึ่ง feeling หรือความรู้สึกเนี่ยไม่สามารถควบคุมให้แม่นยำและเที่ยงตรงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนต้องทำเนี่ยจริงๆก็คือว่า เราเลยต้องมี process หรือมีกระบวนการที่แน่นอนตายตัวเช่น ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะอย่างใครที่ ใช้ตัว Platinum User ของเราเนี่ยอย่างเช่นคุณเห็นไอ้ระบบเขียวแดงบนกราฟเทคนิคที่ผมใช้อยู่อย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ระบบเขียวแดงบนกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้งถูกและมันก็มีทั้งผิดคือต้องการจะบอกว่าเราซื้อเขียวแท่งแรกและขายแดงแท่งแรกนึกออกไหมมันก็จะมีจังหวะที่ซื้อเขียวแท่งแรกขายแดงแท่งแรกแล้วกำไร กับมันก็จะมีจังหวะที่ซื้อเขียวแท่งแรกขายแดงแท่งแรกแล้วขาดทุนก็มีอย่างเช่นช็อตนี้ อาจจะไม่คุ้มก็ได้ก็มี แต่ว่าเพียงแค่ว่าทำซ้ำๆระยะยาวแล้วมันได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะโอเคแต่เราจำเป็นต้องมี process คุมนะเหมือนกันเมื่อกี้เลยเราใช้ทฤษฎีดาว ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีดาวในการซื้อขายเราก็ต้องใช้ทฤษฎีดาวในการซื้อขาย ก็อ้างอิงถ้าทฤษฎีดาวยังบอกว่า ขายหรือยังบอกว่าให้รอเราก็รอ ถ้าเขาบอกว่าให้ซื้อได้เราก็ซื้อคือมันต้องมีหลักการยึดแต่มันจะไม่ถูก 100% หรอกแต่ว่าคนที่ใช้เครื่องมือส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเข้าใจ มักจะไม่ค่อยมีหลักการยึดแล้วก็ใช้ feeling คราวนี้พอคุณเปลี่ยนเทคนิคไปมาเนี่ยคุณจะ repeat ความสำเร็จไม่ได้หรือคุณจะทำให้ความสำเร็จมันเกิดซ้ำๆไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยลงทุนเป็นอาชีพไม่ได้นึกออกไหมมันก็แบบรวยเพราะฟลุกบ้างอะไรเงี้ยสังเกตว่ากำไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากความบังเอิญเนี่ยมันจะอยู่กับเราไม่นานหรอกสุดท้ายเราก็เอาไปคืนถูกไหมครับก็เหมือนคนเล่นหวยอะ บางครั้งมันก็จะได้หวยได้กำไรแป๊บเดียวอะเสร็จแล้วเราสุดท้ายเราก็ ซื้อหวยแล้วก็ไม่เคยถูกอีกเลยสุดท้ายเราก็ขาดทุนไอ้ที่ได้กำไรมา เท่าไหร่สุดท้ายยังไม่คุ้มค่าที่เราซื้อหวยมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมไอ้สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการก็คือทำซ้ำๆแล้วได้กำไรมากกว่าขาดทุนในระยะยาวเพราะว่าเราต้องการควบคุม control ตรงนี้ไปได้คราวนี้พอเรารู้หลักการแล้วพอเราก็มาตอบคำถามว่าอ้าวแล้วราคาหุ้นลงเนี่ยเราควรทยอยซื้อหรือรอก่อน เอางี้ก่อนนะ อย่างแรกเลยนะครับผมต้องบอกงี้ก่อน หลักการซื้อจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ด้วยกันอยู่2อย่างผมเคยบอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยมีความรู้ด้วยกันอยู่4ประเภทคือเลือกหุ้นยังไงให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมสัดส่วนที่พอดีมันมี4ความรู้ถูกไหม แต่ความรู้ที่ใช้ในการซื้อในการขายจริงๆก็คือเขาจะใช้ราคาเหมาะสมหรือใช้เวลาเหมาะสม ขึ้นอยู่กับคนยกตัวอย่างเช่นใครที่ใช้กราฟเทคนิคสายตามในแนวโน้มอย่างเช่นพวกทฤษฎีดาวเนี่ยอย่างที่ผมใช้เนี่ยเขาเรียกว่าสายเวลาเหมาะสมหรือว่าใช้พวก fund flow เนี่ยสายเวลาเหมาะสม คนพวกเนี้ย นะครับก็จะ ถ้าบอกตรงๆว่าถ้าสถานการณ์เซ็ตอย่างเงี้ยเขาก็จะรอเพราะว่าตอนนี้กราฟเทคนิคเซ็ตบอกว่าเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นเขาจะรอเขาจะไม่รีบซื้อสวน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ความรู้หรือใช้เครื่องมือในการซื้อขาย ผ่านคำว่าราคาเหมาะสม เขาจะไม่สนใจว่ากราฟเทคนิคเป็นยังไง ถ้าราคาปัจจุบันถูก นะครับ เขาก็จะตัดสินใจซื้อเลยอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้เครื่องมือยกตัวอย่างเช่นถ้าเปิดผมใช้ฟังก์ชันสแกนนะ กดที่ condition นะครับ อย่างเช่นใน ศุกร์ที่แล้วเราบอกว่าเวลาหุ้นราคาเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะซื้อเพิ่มหรือเราควรจะทยอยขายดีเราก็วิเคราะห์อย่างเช่นที่เราใช้กันในวงการพื้นฐานก็คือว่าหุ้นตัวไหนที่มันมีความสามารถในการทำกำไรเพิ่มขึ้นถูกไหมคราวนี้ผมจะดูสาธิตให้ดูด้วยเวลาเราตั้งตัวอย่างเครื่องมือสแกนเนี่ย นะครับ เราสแกนหุ้นเนี่ยเราก็ควรจะมี logic เนี่ยที่มันแน่นอนตายตัวนะถ้าเกิดว่าใครฟังเงื่อนไขสแกนผมบ่อยๆเนี่ยผมก็จะต้องมีกำไรอ้างอิง หรือว่ามี NVDR อ้างอิงหรือว่ามีกระแสเงินสดอ้างอิง เพราะว่ามันผ่านการพิสูจน์แล้วโดยเบื้องต้นว่า มันใช้แล้วมันได้เปรียบกว่าไม่ใช้ ใช้แล้วได้เปรียบกว่าไม่ใช้นิดหน่อยแต่เหมือนกับว่าเราอยากได้ความนิดหน่อยนะ <laughs> เช่น เราพิสูจน์ว่าถ้าเราเลือกหุ้นที่งบการเงินดี ในช่วงที่ตลาดบูมนะ หุ้นที่งบการเงินดีเนี่ยนะครับ เราก็จะมีโอกาสผิดพลาดเนี่ย 26% นะ นะครับมีโอกาสผิดพลาดเนี่ย 26% แต่ถามว่ามีโอกาสได้กำไรมากกว่าเซ็ตเนี่ย 39.4 แต่เทียบกับหุ้นที่งบการเงินแย่เนี่ยมีโอกาสผิดพลาดนะ 36.5 คือมากกว่า 10% แต่ถามว่ามีโอกาสได้กำไร มากกว่าเซ็ตไหมก็ 39.3 ต้องบอกว่า หุ้นที่งบการเงินแย่จริงๆแล้วในนั้นน่ะก็มีหุ้นที่ได้กำไรชนะเซ็ตเช่นเดียวกับหุ้นที่งบการเงินดีเหมือนสมัยเนี้ยเรายอมรับตามตรงว่าหุ้นบางตัวมันก็คืองบแย่แต่ก็ราคาดีก็มีมันก็มี นะครับ แต่เดลต้าเนี่ยจัดอยู่ในฝั่งซ้ายนะคือเดลต้าเนี่ยงบการเงินดีด้วยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ หุ้นหลายตัวที่คุณเห็นจริงๆมันมีงบการเงินดีแต่มันมีส่วนผสมของหุ้นพวก โรงไฟฟ้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผสมเข้ามาด้วยมีหุ้นที่เก็งกำไร story ด้วยอ่ะมันก็ผสมผสานแหละแต่ให้คุณเห็นว่า เปอร์เซ็นต์ผิดพลาดคุณจะลดลงไปประมาณสัก 10% ถูกไหมแต่เวลาคุณลงทุนในช่วงที่ผลประกอบการแย่เหมือนช่วงเนี้ยเราบอกว่าเซ็ตพักฐานเนี่ย เวลาเซ็ตพักฐานเนี่ยถ้าคุณเลือกหุ้นที่งบการเงินดีเนี่ยคุณมีโอกาสรอดเนี่ย 28.9 แต่หุ้นที่งบการเงินแย่ก็มีโอกาสรอดนะอยู่ 25% แสดงว่าในสถานการณ์เซ็ตที่แย่เนี่ยโอกาสรอดอ่ะ มันดีกว่าแค่ 3% เอง แต่ถ้าเราพูดถึงว่าเราเลือกหุ้น ที่งบการเงินดีกับแย่ในสภาวะที่ตลาดไม่ดีนะไอ้หุ้นที่งบการเงิน ดีเนี่ย มันจะมีหุ้นที่ลงแรงกว่าตลาดก็มีนะถึง 56.7% แต่หุ้นที่งบการเงินแย่แล้วลงแรงกว่าตลาดเนี่ยมีถึง 61.7 ก็คือเรียกง่ายว่าไอ้งบการเงินแย่เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกฝั่งจากอีกฝั่งหนึ่งอีก 5% แสดงว่าเวลาเราตั้งเงื่อนไขไอ้พวกเนี้ย มันก็จะช่วยเราประมาณสัก 3% ให้ดีกว่าอย่างนี้มีเงื่อนไขเนี่ย เพิ่มโอกาสให้เรา 3% มีเงื่อนไขข้อนี้เพิ่มโอกาสให้เรา 5% อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแต่อันนี้มันคือทดสอบมาแล้วนะเราก็เลยคิดว่า เราซื้อโอกาสนั้นนะซื้อโอกาส 3% ซื้อโอกาส 5% ถามว่าเทียบกับไม่ใช้เลย มันก็แล้วแต่คนนะเนาะ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับอ่ะคราวนี้เราก็เลยจะมีเงื่อนไขพวกนี้แหละ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็เอากำไรโต NVDR สะสมกระแสเงินสดเป็นบวกเสร็จแล้วตอนนี้ผมใช้คือเส้นค่าเฉลี่ย10วันน้อยกว่า30วันแล้วก็ราคาไฮ5วันต่ำกว่าราคาไฮ15วันหมายความว่า หุ้นที่สแกนแล้วก็เลือกเฉพาะหุ้นเซ็ต100ที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ยจะได้ง่ายหน่อยก็คือว่า ถ้าเราพูดถึงก็คือว่าราคาเขาลงมาแหละนะราคาเขาลงมานะครับแล้วก็เราแต่ว่าความสามารถในการทำกำไรเพิ่มขึ้น อย่างเช่น BGRIM เนี่ยลงมาเยอะเลยนะลงจาก50กว่าลงเหลือ44กว่าอย่างเงี้ยCBG เอ่ย CPF เอ่ยGFPT เอ่ยอ่ะอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเลือกได้อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงพอเราได้พวกนี้เราก็จะเอาหุ้นพวกนี้ ไปเลือกดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะซื้อตามไหนแต่ว่าเราแล้วแต่เรานะว่าเราจะซื้อโดยอ้างอิง ราคาเหมาะสมหรือเราจะซื้อโดยอ้างอิง เวลาเหมาะสมผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้เราให้ดูหุ้น GFPT ก่อนถ้า GFPT เนี่ยโดยกราฟเทคนิคเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงทั้ง week ทั้ง day หมายความว่าตอนนี้เวลาไม่เหมาะสม แต่ถ้าเราดูปรากฏว่า PE เขาว่า 10.94 เท่า สมมุติว่าถ้าเราดู GFPT เราจะเห็นว่า GFPT เนี่ย โดยที่ผ่านมา 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยซื้อขายที่ PE 9 เท่าถึง 13 เท่า ปัจจุบัน PE 10.91 เท่า ก็ต้องบอกว่า GFPT เนี่ยจริงๆแล้วราคาเนี่ยไม่ ถ้าถามว่าราคาเหมาะสมไหมต้องบอกว่าราคาจริงไม่ถูกนะ ถ้าเทียบจาก 7 ปีที่ผ่านมา แล้วก็เวลาเนี่ยไม่เหมาะสมด้วยถูกไหมแต่สมมติถ้าเกิดว่า เราดู CPF โอเค CPF เนี่ยก็คือว่า week เนี่ยเหมาะสมแต่ day เนี่ยยังไม่เหมาะสม แต่ว่าถ้าเราพูดถึงคนที่ใช้หลักการของ PE เนี่ยมันก็หมายความว่าตอนนี้ PE 9.54 เท่า ซึ่งใน 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาซื้อขายที่ PE 13-15 เท่าเป็นส่วนใหญ่ แสดงว่าตอนนี้เป็น เขาเคยเกิดขึ้นแค่ 4.75% ในรอบ 7 ปีที่ผ่านมา ก็คือตอนนี้ก็คือ PE ถูกอย่างนี้ คราวนี้ขึ้นอยู่คุณเลยก็คือกราฟเทคนิคถ้ากราฟ day เนี่ยมันยังไม่ใช่จังหวะซื้อ แต่ถ้าพูดถึง ราคาเหมาะสมนี่คือซื้อ แต่ต้องบอกก่อนนะไอ้เครื่องมือพวกนี้ใช้ได้อยู่ใน Platinum User นะสำหรับคนที่ใช้ ซื้อ User ตรงใช้เองนะครับเพราะว่าบางคนจะใช้ตามไม่ได้เนาะอ่ะ ก็ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างคราวนี้ ทุกคนต้องชัดเจนในตัวว่าเราจะใช้หลักการอะไรในการเลือกซื้อถือขาย เราจำเป็นต้องตกผลึกตัวเองเนี่ยให้ชัดเจนก่อนนะ ถ้าเราไม่ชัดเจนในตัวเนี่ยเราจะมั่วซั่วแต่ถามว่ามันมีวิธีการที่ advance ไหมมันก็มีอย่างเช่นใครที่เรียนตัว pricing zone เนี่ยมันก็จะ advance ขึ้นไปอีก อันนี้ผมยกตัวอย่างนะขอถือโอกาสโชว์ Data บางอย่างด้วยใน efingo นะครับ เนื่องจากว่า ผมยกตัวอย่างนี้ อย่างตอนนี้ถ้าเป็นใน efingo เนี่ยนะครับ ตอนนี้พอดีว่าตอนนี้ผมต้อง ส่งคำสั่งซื้อตัวทองคำแบบรวบเข้าไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ฟังคลิปวันพุธนะ อัปเดตกันวันพุธนะครับให้ดูอย่างนี้นิดนึง อัปเดตเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ตอนที่ผมอัปเดตทองวันพุธที่ผ่านมา มันยังไม่เกิด technical buy นะ ตอนนี้ปรากฏว่าราคาทองคำเนี่ย มันไป break high higher high แล้วจากทฤษฎีดาวเนี่ย ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วแสดงว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราดูทองคำเป็นเงินบาทเนี่ย ปรากฏว่า มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนานแล้วล่ะ แต่ว่าผมบอกว่าให้เรารอสัญญาณซื้อจากดอลลาร์ถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้มันเป็นสัญญาณซื้อแหละ ซึ่งเราก็เลยจำเป็นต้องซื้อรวบ ซึ่งตอนนี้ใน efingo เนี่ยผมส่งคำสั่งซื้อไปแล้วนะเมื่อกี้นะเนี่ยให้ดูนะ รีนิดนึง ก็คือเนี่ยเพิ่ง match ไปเลย วันที่ 9 นะ6:10นะ ซื้อเนี่ย 0.04 บาททองคำ 25,961 บาทนะ อันนี้ก็คือซื้อไปแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย ซื้อไปเรียบร้อย แล้วก็ลงบันทึกเก็บไว้นะ อันนี้ match แล้ว แต่เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องเตรียม sell ไว้สัญลักษณ์ว่าคือ match แล้ว เดี๋ยวรอซื้อ ส่วนอีก 2คำสั่งเนี่ย ยังไม่ได้ ยังไม่ match นะ รออยู่ต่อไปนะ อ่ะ แต่ว่า คราวนี้ให้ดูสำหรับกลยุทธ์ pricing zone อันนี้จะลึกซึ้งเข้าไปอีกหมายความว่า คุณสามารถใช้ทั้ง2วิธีอ่ะคือคุณสามารถแบ่งเช่น เงินครึ่งหนึ่งสามารถซื้อตามเวลาเหมาะสมเงินอีกครึ่งหนึ่งซื้อตาม ราคาเหมาะสมก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า คืองี้การที่เราใช้วิธีการซื้อที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันแต่ว่าถ้าทั้ง2วิธีเป็นวิธีการที่ดีทั้งคู่เนี่ยมันจะทำกำไรคนละสภาวะและมันจะสร้างความสมดุลหรือว่าป้องกันความเสี่ยงให้กันและกันไปเอง แต่ว่าการที่เราจะใช้วิธีการกลยุทธ์ขั้นสูงแบบ pricing zone ตรงเนี้ย มันมีความจำเป็นที่เราจำเป็นต้องชำนาญในแต่ละวิธีก่อนที่จะมาใช้2วิธีผสมกันนะผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์แล้วกันนะมันก็จะมากขึ้นสำหรับใครที่มีโอกาสเรียนตัว pricing zone นี้แล้วนะครับก็แนะนำว่าเรียนแบบ money management มาก่อนนะแล้วค่อยมา pricing zone หรือว่าเรียน big cap มาก่อนหรือว่าเรียน fund flow มาก่อนแล้ว pricing zone เป็นอย่างสุดท้ายที่เรียนนะก็คือว่า <laughs> เชื่อมความรู้มาก่อน นะครับแต่สำหรับหรือว่าใครที่ติดตามคลิปวันพุธตัว efingo ก็ เราก็เทรดให้ดูเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ สนใจที่จะลงทุนใน efingo นะครับอ่ะก็ลองได้นะครับแต่ย้ำว่าสำหรับคนที่ลงทุนทองคำเนี่ยเป็นการลงทุนทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะไม่ได้เจตนาเพื่อเก็งกำไรนะครับไว้ป้องกันความเสี่ยง ในสถานการณ์ที่เรามองว่า US ดอลลาร์เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ เราก็จะเป็นต้องกระจายความเสี่ยงไว้นะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินทั้งหมดมาลงทุนเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าคำตอบไหนที่ผมตอบได้ผมจะตอบให้นะครับแต่ถ้าอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ ตอนนี้โควิดกลับมาเหมือนจะระบาดอีกรอบนึงนะครับก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์เลยนะมีหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ